ได้ยินหรือเปล่าวะ โอเคครับวันนี้ก็จะมาแจกโปรซีนาซีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ไอตัวนี้ไปนะ เอ้าหายไปแล้วอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ไอตัวนี้ไปนะครับนี่ให้ทุกคนกด run as ขึ้นมานะครับ จอหายกันเลยนะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็เลือกที่อยู่เกมนะครับนี่ เซิร์ฟนาซีนะครับนี่กดโอเค แล้วก็อันนี้คือจะเป็น CP ถอดจากโตนะครับกดเลือกเดสก์ท็อปเลยก็ได้ แล้วก็กดอันแรกนะครับปึ๊บ รอนะครับ แล้วก็นี่ครับมันคืออย่างคือเต็มแล้วนะกดอันที่สองนะครับ นี่แล้วมันก็เด้งขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนมาเข้าเกมนะ กดเข้า ปึ๊บ อย่าเพิ่งใส่รหัสนะครับ หรือใส่เลยก็ได้นะครับ จอผมมันเด้งไง นี่แล้วก็เปิด PE ครับ อ๋อไอโปรแกรมตัวนี้นะครับ run admin ด้วยนะ นี่นะครับจะได้ CP ตัวนี้มานะครับหลังจากกดรันโปรแกรมตัวที่2นะครับ จะเป็น CP ตัวนี้นะครับแล้วก็ลากใส่นะ แล้วก็กด กลับตัวเกมนะครับ กด yes แล้วก็กดติ๊กนะครับแล้วก็ออกเลยนะ แล้วก็กลับมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับนี่ ก็รอนะครับ แล้วขึ้นให้กดโอเคนะ นี่ แล้วก็กดโอเคแล้วก็ใส่รหัสนะครับ แล้วกดเริ่มเกมได้เลย กดโอเค นี่นะครับ ฟังก์ชันก็ไม่ได้ test นะ ก็อย่างว่า ต้องมีเพื่อนไป test นะครับกดปุ่ม END นะครับ ปุ่ม จะเป็นปุ่ม ข้างๆ insert นะ
เดี๋ยวแต่ตามมาครับสุดหล่อ
END ตอนนี้
ไอเวน
นะครับ
นี่ปืนก็ไม่ตรงไอ้สัตว์
ปืนไม่ตรง
อยากได้เซิร์ฟ no size อ่ะ
ปืนไม่ตรง
เออจริงจริงจริงเหี้ย
เปิดเองเลยเปิดเองเลยน้องเปิดเองเลยเปิดเองเลยน้องเปิดเซิร์ฟเองเลยเปิดเซิร์ฟเองเลยน้องพี่เชียร์อยู่เปิดเซิร์ฟเองเลย
นะครับ ถ้าเข้ามาบางทีล็อกมันจะมั่วนะ นี่ ก็ให้ปรับ นะครับ ปรับตรงล็อกเป้านะปรับตรงนี้เป็น2นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันกระโดดสูงนะครับไม่น่าใช้ได้หรอกนะเพราะมันได้หาค่ามานะครับนี่ล็อกมันก็จะไม่ว่าละ นี่นะ บางทีมันก็จะมั่วนะเพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในรัศมีของตัวคนนะครับ นะ ก็จะแจกแค่นี้นะครับ ไม่เล่นให้ดูหรอกคลิปมันยาว นะครับ ก็ถามว่าหายตัวขึ้นไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูกดตัว H นะครับจะมีตัวหนังสือสีแดงซ้ายบนนะ แล้วก็ อันนี้คือความเร็ววิ่งนะอาจจะเปิดก็เปิด ประมาณนี้นะครับ ไปเก็บของ แล้วก็ลิส เติมมีของแรอยู่นะ คือไม่แจกปืนเลยอะนะมาเกาะกดเรียนดี ปิดมองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับลงไปละ